สายพันธุ์ของโมที่คัดมาแล้วทั้งหมดเนี่ยไม่มีกัดลิ้น
โอ้
มันจะมีกลิ่นมะม่วงสุกนิดๆนะคะ เนื้อเขาจะเหลืองเห็นไหมคะสังเกต
โอ้ ว้า ว
ลูกค้าที่ต่างประเทศอะค่ะ เขาต้องการปีละ
อา
3,000 ตู้ แต่ว่าของโมเนี่ยสามารถส่งออกได้หลักสิบหลักสิบหลักยี่สิบ
อืมสวัสดีครับเกษตรสัญจร 「Online」มาแล้วครับเย็นวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเรามาคุยกันนะครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับแฟนๆเกษตรสัญจรทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนในปีนี้นะครับจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็สุขภาพดีแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับผมก็วันนี้นะครับเราจะได้คุยนะครับกับคุณโมนะครับเจ้าของสวนสับปะรดไต้หวันที่จังหวัดตราดนะครับเขามีการทำสวนสับปะรดนะครับส่งออกด้วยจะเป็นสายพันธุ์อะไรนั้นแล้วก็มีวิธีการอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับแล้วก็ ขอเล่าให้ฟังนิดนึงครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสนะครับไปถ่ายคลิปนะครับกับน้องเจนทำฟาร์มนะครับคุณโรจน์จากจ้องชาวไร่นะครับแล้วก็เฮียวิทย์นะครับจากเพจ Minute History นะครับแล้วก็คุณมาร์คนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องทางเกษตรสัญจรของเรานะครับและก็อีกหนึ่งอย่างนะครับอยากขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำงานคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและคุณโมก็พร้อมที่จะคุยกับเราแล้วครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณโมกันเลยครับสวัสดีครับคุณโมครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสดีนะครับ
ใช่ค่ะ อยู่ที่สวนสับปะรดนะคะ
เออ
สับปะรด
อา
พันธุ์แตงโมยักษ์สวนโมเองค่ะ
ครับก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับคุณโมเป็นเทปแรกของปีนี้เลยครับ
อ๋อเหรอคะค่ะค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวก่อนไปคุยกันเดี๋ยวรบกวนคุณโมแนะนำตัวกับเพื่อนๆชาวเกษตรสัญจรนิดหนึ่งครับผม ครับ
ค่ะสวัสดีชาวเกษตรสัญจรนะคะ ทุกท่านเลย พี่ๆน้องๆชาวสับปะรดสวนโมด้วยนะคะ ก็คือโมชื่อจริงๆคือกาญจนานะคะ นามสกุลหงก็ปลูกสับปะรด พันธุ์แตงโมยักษ์นะคะ อยู่ที่จังหวัดตราดเนาะอำเภอบ่อไร่นะคะ
ตอนนี้เราทำไร่สับปะรดเนี่ยมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
คือเริ่มมาจริงจังอยู่ที่ประมาณ3 ปีแรกนี้ค่ะ เพิ่งได้3ปี
อืมครับผมไปๆมาๆยังไงครับมาปลูกสับปะรดก่อนหน้านั้นคุณโมทำอะไรมาก่อนครับ
แต่ ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยโมจะทำงานอยู่ที่กรุงเทพอะค่ะ ได้มาทำงานimport export ก็คือการนำเข้าส่งออกบริษัท ของเฒ่าแก่ที่เป็นคนจีนนะคะ และทีนี้ การนำเข้าส่งออกก็จะ มีการคอนแทคลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ได้มาเจอกับสามีชาวไต้หวันนะคะ แล้วสามีเนี่ยเขาทำสับปะรดคือที่ไต้หวันเนี่ยเขามีทำลงสับปะรดทำส่งออกประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะ
อา อืม โอ้
ทีนี้พออยู่จุดหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าให้โมเนี่ยมาช่วยทำสับปะรด ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็มาเริ่มที่นี่ค่ะที่บ่อไร่จังหวัดตราดที่นี่
ประมาณพื้นที่กี่ไร่ครับของเรา
พื้นที่ณปัจจุบันนี้ประมาณ300กว่าไร่ค่ะ
โอ้โฮ
ใช่
อันนี้เราทำคนเดียวหรือว่าเป็นกลุ่มวิสาหกิจของเราครับ
แต่ ตอนนี้เป็นเริ่มจัดเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วค่ะ เมื่อก่อนหนูก็ทำคนเดียว แต่ว่าคนพื้นที่ เหมือนกับว่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเราก็เลยจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา
หลักๆแล้วที่สวนของเราเนี่ยครับปลูกเป็นพันธุ์อะไรบ้างครับ
ค่ะ สับปะรดจะเป็นพันธุ์ไต้หวันหมดเลยค่ะ เป็นพันธุ์แตงโมยักษ์
อ๋อ
ซึ่งไม่ใช่แตงโม แต่เป็นสับปะรดหมดเลย แล้วก็มีพันธุ์มะม่วง แต่ก็เป็นสับปะรดเหมือนกัน คือไม่
อาๆๆ
จะงงๆหน่อยแรกๆ
อืม
อันนี้เน้นย้ำเลยว่าสับปะรดสายพันธุ์ของโมที่คัดมาแล้วทั้งหมดเนี่ยไม่มีกัดลิ้น
โอ้
เดี๋ยว ดูนะคะ
ใช่ๆเพราะว่าปกติแล้วที่ผมกินสับปะรดอะมันจะ
ค่ะ
คันลิ้นแสบลิ้นไปหมดเลยอะ
ไม่มีกัดลิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นสับปะรดนะคะ พันธุ์แตงโมยักษ์
ครับ
น้ำหนักเนี่ยจะประมาณ 3-5 กิโล คือเป็นมาตรฐาน
โอ้
แต่อาจจะมีมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้น
ครับ
ส่วนรสชาติของเขาเนาะก็จะมีรสชาติหวานนุ่มอะค่ะโมจะปอกให้ดูในลำดับต่อไปเนาะ
ได้เลยครับ
แล้วก็อันนี้เป็นสับปะรดพันธุ์มะม่วงนะคะ อันนี้เพิ่งตัดสดๆมาเลย
ครับ
ยังร้อนๆอยู่ เพราะว่าโดนแดดนะคะ
<chuckles> อาครับ
ลักษณะของเขานี่คือ
อืม
เมื่อเขาสุกอะค่ะ ลูกเขาก็จะเหลือง
ครับ ครับ
เหลืองแบบสีเหมือนมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ
อ๋อครับ
ข้างในจะเป็นเหมือนสีมะม่วงแก้วขมิ้น เพราะฉะนั้นก็เลยเรียกว่ามะม่วง แต่จริงๆแล้วอะโมใช้ทับศัพท์ ชื่อกับ
เออ
ทางนู้นแปลออกมาอะไรเงี้ย
อืม
เมื่อสุกจะหวานหอมพันธุ์นี้ค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งลูกเนี่ยไม่ใหญ่มาก หมอจะให้ดูประมาณนี้ ส่วนจุกเขาอันนี้เขาเรียกว่าจุกเนาะ เนี่ยลักษณะจะสวยงามเรียงกันสวยงามนะคะ
ครับ อืมสวยนะครับ
ใช่ใช่เหมือนไม้ประดับอย่างหนึ่งเลย
เออ ครับ
โอเค
แล้วราคาหน้าสวนที่เราขายปลีกอะครับคุณโมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ2พันธุ์นี้
จริงๆแล้วสายพันธุ์เนี้ยมันมีสองอย่างที่แตกต่างกันก็คือโมจะทำตลาดสองอย่างก็คือในประเทศกับ
อ๋อ
ประเทศด้วยค่ะ ถ้าเป็นพันธุ์แตงเราพูดพันธุ์แตงโมยักษ์ก่อนเนาะขายอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าพวกในบางช่วงเหมือนแมคโครอย่างเงี้ยค่ะ ขายเป็นบางฤดูกาลส่งโลตัสบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางสาขาพันธุ์มะม่วงอย่างเงี้ยของโมอ่ะทำส่งออกอย่างเดียว
อืม
เพราะปริมาณเนี่ยยังไม่เยอะ
ส่งไปต่างประเทศมีประเทศอะไรบ้างนะครับ
ตอนนี้โมส่งตลาดหลักๆคือตลาดประเทศจีนค่ะ
อืม
ใช่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าอยู่ดี
ครับแล้วขั้นตอนการส่งผลไม้เราออกต่างประเทศเงี้ยครับเราต้องมีมาตรฐาน
แล้ว
GAP หรือว่ามีอะไรรองรับอะไรแบบนี้ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ คือการส่งออกเนี่ยค่อนข้างละเอียดอ่อนเลยสำหรับสับปะรดอะค่ะ ก็ต้องคือ
อืม
หนึ่งแหละรูปลักษณ์ต้องสวยงาม ถ้าเกิดว่ามีเพลี้ยมีแมลงมีมดอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่สามารถส่งออกได้เนาะแล้วก็
อืม
คุณภาพนั่นหมายถึงว่าตัวของ Product เนี่ยต้องดี แล้วก็ความหวาน Brix ต้องได้อะไรเงี้ย Brix ก็คือระดับความหวานระดับน้ำตาล
อืม
ในผลไม้อะค่ะ
ครับ
สับปะรดพันธุ์ไทยเนี่ย ส่วนมากความหวานก็จะอยู่ที่ประมาณ 13 14 15 สูงสุดก็ประมาณ 20 บิตอย่างเงี้ยค่ะแต่น้อยมากเท่าที่โม
อืม
เห็นนะเท่าที่โมได้ตรวจ
ถ้าอย่างงี้เราก็มีเคล็ดลับหรือว่ามีเทคนิคในการทำให้สับปะรดของเราเนี่ยมี
ใช่
ความหวานหรือว่า Brix ตรงตามมาตรฐานใช่ไหมครับมีเคล็ดลับยังไงบ้างสามารถแชร์ได้ไหมเอ่ย
จริงๆแล้วอะเคล็ดลับคืออยู่ที่สายพันธุ์เนาะเพราะว่าสายพันธุ์เนี้ยคือมันหวานในตัวของเขาอยู่แล้วอะค่ะก็ในการเลือกพื้นที่ในการปลูกอะค่ะเหมือน
อา อืม อืม
ดินด้วยอากาศด้วยอะไรเงี้ยก็มีผลต่อ ความหวานของสับปะรดด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
ต้องแจ้งก่อนว่าสับปะรดเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ ไม่
อ๋อ
ชอบน้ำท่วมไม่ชอบ
ครับ
น้ำท่วมขังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ของโมเนี่ยจะ ดูแลเป็นพิเศษด้วยการ ที่เราคลุมปูผ้าดำก่อนที่จะเอาสับปะรดลงไปปลูกอะค่ะทำให้สับปะรดอะค่ะ มันกักเก็บความชื้นได้มากกว่าในที่สูงเงี้ยเราอาศัยหมอกบ้างน้ำค้างบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วงตอนเช้าคือมันจะไหลลงไปที่ผ้าดำแล้วก็จะเก็บความชื้นไว้ตลอดทั้งวัน
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นถ้ามันแห้งมากเงี้ยเราก็จะใช้ รถแทรกเตอร์ค่ะรถไถ
ครับ
ใส่น้ำแล้วก็ใช้แบบสเปรย์พ่นเอา อ๋อแล้วก็เรื่องการให้ปุ๋ยของโมนะคะ
อืม ครับ
โมจะใส่ปุ๋ยใต้ผ้าดำ โดย
อา
คนไทยที่เราปลูกเห็นทั่วไปเขาจะปลูกลงดินเลยถูกไหมคะ
ครับ
แต่ของโมคือจะใช้ผ้าดำคลุมแล้วจะให้ปุ๋ยผ่านทางผ้าดำใต้ผ้าดำอะ
อืม
แล้วก็จะ
ครับ
เอาปุ๋ยเข้าไปแล้วก็ปุ๋ยของสวนเราเป็นปุ๋ยที่เราผสมเอง <laughs>
อาครับ
เป็นความลับละกันเป็นความลับ
อ๋อ <chuckles> ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็มันมีข้อดียังไงครับที่ใส่ปุ๋ยไว้ในผ้าดำอะไรเงี้ยครับ
ก็คืออย่างเวลาน้ำฝนมาอย่างเงี้ยมันจะไม่ถูกชะล้างไปเลย
อืมๆ
100% มันก็ยัง
อ๋อ
เก็บไว้อยู่ข้างใต้อะค่ะแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของหญ้าด้วยเวลาหญ้าขึ้นมันจะคุมหญ้าได้ในระดับหนึ่งเลยตัวผ้าดำนี้ค่ะถามว่าต้นทุนสูงกว่าปลูกปกติไหมก็สูงกว่าแต่ว่าคุณภาพของที่ได้มาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือมันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพคือพรีเมียมแต่ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะถึงขนาดแบบ 10% 20% ขนาดนั้นใช่ค่ะ
อ๋อครับคุณโมครับพาชมสวนนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ก็
อันนี้คือตัดไปแล้วเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้คือมีสุกบ้างแล้วไล่ตัดแล้ว เราจะใช้แสลงคลุมหรืออาจจะใช้ฟางคลุมแบบนี้ก็ได้นะคะ
อ๋อ อันนี้มันช่วยอะไรนะครับฟาง
ก็ช่วยให้ไม่โดนแดดอะค่ะ สับปะรดจะได้ไม่ไหม้แดด
อืม
อย่างพันธุ์แตงโมยักษ์อย่างเงี้ยลูกเขาใหญ่เนาะ
อ๋อ
เวลาแดดส่อง
ครับ
แน่นอนว่าเขาต้องเจอแดดบ้างแล้วมันจะเกิดการไหม้อะค่ะ
อืม
แล้วก็จะไหม้
ครับ
อันนี้ก็เป็น พันธุ์แตงโมแปลงเก่าของโมเนาะที่เก็บลูกออกไปแล้ว แล้วรอที่
อา
หน่อค่ะ รอให้หน่อเขาแตกแล้วก็ไปปลูกใหม่เนาะ
ครับ
ส่วนพันธุ์มะม่วงยังไม่มีหน่อพันธุ์จำหน่ายนะคะ เพราะว่า
ครับ
ยังปริมาณยังน้อยอยู่เนาะ ให้โม
อืม
ทำปริมาณให้ได้มากกว่านี้ก่อนนะคะ
ก็เห็นจากในเฟซใช่ไหมครับก็จะมีการส่งเหมือนส่งต้นพันธุ์อันนี้คือส่งให้กับผู้คนที่สนใจต้องเข้ามาคุยกันก่อนไหมหรือว่ายังไงครับ
ต้นพันธุ์เนี่ย สำหรับคนที่สนใจที่จะปลูกเนาะโมอยากให้เข้ามาดูที่สวนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อเป็นความรู้ก่อนว่าควรจะปลูกยังไงรดน้ำยังไงใส่ปุ๋ยยังไงอะไรเงี้ยทำการศึกษาก่อนว่าสิ่งที่คุณจะปลูกเนี่ยโอเคแหละคือลูกใหญ่
อืม
คือคนอย่างเราคนไทยเราก็ชอบเนาะแต่ทีนี้คุณเอาไปปลูกโดยไม่มีฐานความรู้เลยอะไรเงี้ย คุณปลูกไปแล้วก็รอ 2-3 ปีนั้นคือไม่ได้กินนะคะ
ครับ
ประมาณนี้
แล้วมันจะมีบางช่วงที่แบบว่าอย่างสับปะรดไทยเนาะที่แบบว่ามีการแบบเกิดการเททิ้งกันเกิดขึ้นของเรานี่เรามีการเตรียมการหรือว่าวางแผนรับมือกับพวกนี้ยังไงบ้างครับ
คือโมจะแจ้งว่าสับปะรดพันธุ์ที่โมทำอยู่เนี่ยลูกค้าของโมนั่นหมายถึงลูกค้าที่ต่างประเทศอะค่ะเขาต้องการสับปะรด
อะฮะ
ที่สามารถส่งให้เขาได้เนี่ยปีละ 3,000 ตู้นะคะ
โอ้
ปีละ 3,000 ตู้
ครับ
<laughs> ซึ่งจะเพียงพอต่อความแต่ว่าของโมเนี่ยสามารถส่งออกได้ปีละประมาณ10หลัก10อ่ะหลัก10 หลัก20
อื ม
ใช่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าอยู่ดี เพราะว่าคือเหมือนกับว่าโมเนี่ยปลูกอยู่แค่คนเดียวแล้วยังไม่เป็นที่รู้จักหรือยังไม่เป็นที่นิยมของตลาดนะคะเหมือนบางคนที่ทำสับปะรดเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสับปะรดพันธุ์แตงโมยักษ์หรือพันธุ์มะม่วงแล้วก็ค่อยๆบอกไปช่องทาง
อืม
Facebook อะไรเงี้ยอาจจะมีคนมาเห็นหรืออาจจะเป็นช่องทางที่แบบว่าลูกค้าซื้อไปชิมแล้วติดใจในรสชาติอย่างนี้ก็มีค่ะก็บอกกันไปแล้วก็
อืม ครับ
ทยอยปลูกกันอย่างเงี้ยแต่ยังไม่มีระบบ
อืม
contract farming เนาะเพราะว่า
อา
บางพื้นที่อาจจะปลูกไม่ได้ อย่างที่บอกปลูกสับปะรดเนี่ยดินฟ้าอากาศต้องสำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปมองว่า ถึงจุดนั้นเลยว่าเอ๊ะถ้ามันล้นตลาดเราจะทำยังไงเรามองว่าเรามาช่วยกันปลูกพันธุ์เนี้ยเพื่อจะส่งออก
ครับ
สับปะรดผลสดส่งออกดีกว่าเพราะว่า
ครับอืม
ราคามันจะดีกว่าที่เราปลูกแล้วส่งโรงงานไอตัวส่งโรงงานเนี่ยคือเป็นอีกเกรดหนึ่งมาตรฐานหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นอีกราคาหนึ่งด้วย ค่ะ
ครับ ก็อยากจะเห็นเนื้อข้างในของสับปะรดแล้วล่ะครับตอนนี้
<laughs> เนื้อข้างในนะ
เราปอกกันเลยไหมครับ? <chuckles>
เราจะมาเริ่มต้นจากสับปะรดพันธุ์แตงโมยักษ์ก่อนเนาะถ้าเขาใกล้จะสุกหรือสุก หรือยังไม่สุกเนี่ยจะมีสีเขียวเนาะเปลือกของเขาก็จะมีสีไล่ระดับจากล่างขึ้นบนนะคะ
อือฮึ
ความหวานก็เช่นกันค่ะ ก็จะไล่ขึ้นระดับมาตรง
อ๋อ
ฮะ
อืม
แล้วพอเขาสุกเนาะเขาก็จะมีสีนี้นะคะ
อืม
เหลือง ลูกใหญ่ ส่วนเรื่องของรสชาติที่เป็นมาตรฐาน ก็คือ จะไม่ต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าที่โมปลูกอะค่ะ สำหรับพันธุ์แตงโมยักษ์นี้โอกาสที่จะกลายพันธุ์เป็นศูนย์ไม่มี
อืม
ยังไม่เจอค่ะ
ครับ
ที่โมปลูก 3-4 ปีนี้ยังไม่เจอในประเทศไทยใช่เราจะปอกเหมือน
ได้ครับ
เราปอกแตงโมค่ะก็ปอกอย่างนี้เลย
อืม
ก็จะนิดนึงเพราะว่ามันลูกใหญ่เนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ
โอ้โฮ สีเหลืองสวยมากเลยอะ
หอมอ่อนๆหอมอ่อนๆแต่ว่าพันธุ์แตงโมเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะสีไม่ได้เข้มขนาดนั้นจะเป็นเหมือนสีนวลๆน่ะนะคะ กันนะคะ
ว้าว
เราจะชิมนะคะ
อืม
อันนี้คือนุ่มมากรสชาติคือนุ่ม ในทุกส่วนของเส้นไฟเบอร์จะมีน้ำอยู่ข้างในนั้นแต่ไม่ได้แบบ
อืม
ไม่ได้น้ำหยดเหมือน บางสายพันธุ์ที่เราเห็นในประเทศไทยอะค่ะ
ครับ อือฮึ
หวานนุ่มไม่กัดลิ้น ส่วนแกนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยแกนก็ทานได้นะคะแกนจะเกือบเป็นสีเดียวกับเนื้อนะคะ
โอ้
แกนสีเดียวกับเนื้อ
แทบแยกไม่ออกเลยนะครับ
แล้วแกนนุ่มนะคะ
อืม
เนี่ยเวลาคุณทานอ่ะคุณปอกกินอย่างนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องเลาะตา
อือๆ ครับ
อันนี้กินทั้งตาเขาได้เลยอร่อย
ครับ
ก็อร่อยค่ะ ไม่มีรสชาติอมเปรี้ยวเลย
อืม
แล้วเวลากลืนน้ำลายค่ะมันจะติดหวานที่ปลายลิ้น
โอ้ อยากจะลองกิน อือฮึ อืม
อันนี้ทานเสร็จคุณสามารถดื่มน้ำตามได้เลยนะ
อืม
ไม่สากลิ้นเลยกินน้ำได้ปกติแต่อาจจะติดจืดๆหน่อยก็เหมือนสายพันธุ์สับปะรดเนาะ
ครับ อือ ๆ ๆ ครับ สับปะรดของเรานี่ออกลูกทั้งปีเลยไหมครับ หมายถึงสามารถจัดการให้เขาแบบ
ของโมพั
ออกลูกทั้งปีเลยได้ใช่ไหม?
นธุ์แตงโมยักษ์ของโมเนี่ยออกทั้งปีเพราะว่า โมสามารถที่จะทำให้ออกทั้งปีได้โดยการ
อืม
เร่งปฏิกิริยาหมายถึงว่า หยอดแก๊สนะของโมจะใช้ระบบหยอด
อืม
แก๊สที่ว่านี้ก็คือเป็นแก๊สที่ใช้สำหรับหยอดสับปะรดเพื่อเร่งให้สับปะรดออกลูกเร็ว
อ๋อ
นะคะ
อืม เออ อันนี้ความรู้ใหม่สำหรับผมเลย
พอ ใช่ใช่
<chuckles>
<laughs> เร่งให้เขาออกลูกไวกว่าปกติอะค่ะ เหมือนกับว่า
ครับ
ถ้าคุณปลูกไปได้ของโมเนี่ย พันธุ์แตงโมยักษ์เนี่ย ปลูกได้ 6-8 เดือนเนาะ
อืม ครับ
6-8 เดือนแล้ว พอ 6 เดือนคุณ ต้นพันธุ์เขาเป็นสาว เป็นสาวหมายถึงว่าอวบอิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพร้อมที่จะ
อือๆๆๆ
ออกลูกแล้ว เราก็ใช้แก๊สตัวเนี้ยหยอดเข้าไปตรงที่มันดอกอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วรออีก 5 เดือน 20 วัน ประมาณนี้เนาะ อันนี้ประมาณคร่าวๆ ก็จะ
ครับ
ได้สับปะรดทานแล้ว แต่ถ้าปลูกโดยปกติอาจจะใช้เวลา
อ๋อ
นานกว่านั้นถึงจะได้ทานนะคะ จริงโมมี สายพันธุ์อื่นอีกนะคะที่ไม่ได้ถึง
อืม
ถ้าใครสนใจ จะพูดคุย จะถามเรื่องสายพันธุ์เรื่องอะไรเงี้ย ก็นอกรอบได้นะคะ
อืม อือฮึ
เพราะว่าโม คัดมาแล้วทั้งนั้นเลย ส่วนพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์สับปะรด
พันธุ์มะม่วง
มะม่วงเนาะ กลิ่นของเขาจะหอม หอมเหมือน มันจะมีกลิ่นมะม่วงสุกนิดๆนะคะ เนื้อเขาจะเหลือง
โอ้
เห็นไหมคะสังเกต
ว้า ว โอ้สวยงาม
เหลืองเวลาสุก เหมือนมะม่วงแก้วขมิ้นเนาะ
ครับ
ลักษณะคล้ายๆนะคะ แต่พันธุ์นี้ข้อเสียของเขาคือลูกไม่ใหญ่ ดูให้ดูเต็มๆนี้นะคะ
โอ้อืม สวยงาม ครับ
ตัวนี้คือ ถ้าให้เทียบรสชาติโมจะเทียบกับภูแลเนาะ เพราะว่า เนื้อ
อืม
นะคะ รสชาตินี้คือเขาจะเป็นเนื้อแห้ง แล้วแกนเขาเนี่ย
ครับ
แกนกรอบ ในช่วงหน้าแล้งแกนเขาจะกรอบเหมือนมันแก้ว
อืม
แล้วความหวานของสวนโมสามารถทำได้ถึง
อ๋อ
20 กว่าบิต 22 23 24 25 ก็มีนะคะ
ครับ
นี่อะไรเอ่ย
อืม
ถือว่าสูงมากนะคะ ถึงขนาดที่ทานแล้วต้องทานกินน้ำตาม ไม่งั้นจะแสบคอ
<chuckles> อ๋อ
ตัวเนื้อกับแกนเนี่ยของเขาจะกรอบๆเนาะ สุกก็มีสีเหลืองเหมือนกันนะคะ ความหวานจะไล่จากก้นขึ้นมาเนาะ
ถ้าอย่างงั้นถ้าจะกินอร่อยให้ฟินเราก็ควรกินจากหัวมาก่อนแล้วค่อยกินตรงที่หวานสุดไหมมันจะได้แบบว่าเอ๊ะมันหวานขึ้นไปเรื่อยๆนะอย่างเงี้ย
ถ้าจะกินให้ฟินต้อง ทดลองปลูกแล้วกินเอง หรืออาจจะมากินที่สวนกับโม
อ๋อ
เพราะ
<chuckles>
ต้องกินสด สับปะรดต้องทานผลสด
อืม ครับ
พันธุ์นี้ไม่เหมาะสำหรับปอกแล้วแช่เย็นเนาะ
อ๋อ
ถ้าคุณจะแช่คุณเอาไปแช่ทั้งลูกเลย แล้วค่อยมาปอกนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าเนื้อเขามีความกรอบ ถ้าไปแช่เดี๋ยวน้ำเขาจะออกเนาะ
อืม อานี่เทคนิคใหม่อีกแล้ว ดีครับ
อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ
นะ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะรับประทานหรือว่าอยากจะ นำสับปะรดไปปลูกนะครับก็สามารถติดต่อคุณโมได้ช่องทางไหนบ้างครับผม
ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 099-115-6244 นะคะ แล้วก็มีช่องทาง Facebook นะคะ เข้าไปที่กลุ่มปลูกสับปะรดพันธุ์ไต้หวันนะคะ แล้วก็รูปโปรไฟล์ก็จะเป็นรูปผู้หญิงเนาะ ถือสับปะรดอยู่ผมสั้นๆนะคะ <laughs> นั่นคือโมเอง
อืม <chuckles>
ค่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปครับเดี๋ยวผมมีคำถามยอดฮิตครับคุณโมครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่ถามว่าปลูกแล้วก็เอาไปขายให้ใครอย่างเงี้ยเราคุณโมมีคำแนะนำหรือว่ามีวิธีคิดยังไงกับเรื่องแบบนี้ครับ
ก่อนที่จะถามว่าปลูกแล้วไปขายให้ใคร โมต้องถามย้อนกลับไปว่าคุณปลูกมาตรฐานคุณอยู่ตรงไหน ถ้าสมมุติว่าคุณปลูกเสร็จแล้วไม่ได้ดูแลเลย
อา
แล้วถามว่าคุณใครเขาจะซื้อ <laughs> ถูกไหมคะ
อืม
เหมือนกับว่าถ้าเราปลูกแล้วเราใส่ใจอย่างเงี้ย
ครับ
ของเราดีมีคุณภาพยังไงเราก็ขายได้ค่ะ อย่างโมอย่างเงี้ยปลูกตอนแรกโมก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำให้มันเป็นรูปแบบใหญ่ขนาดนี้ ถ้ามันถึงจุดหนึ่งถ้าสินค้าดีมาตรฐานดีอย่างเงี้ย ลูกค้าโมแค่เจ้าเดียวที่จีนอย่างที่โมบอกอ่ะ เขาต้องการปีละ 3,000 ตู้ เราทำตรงนั้นให้ได้ก่อน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ได้แค่ 3 ตู้นะคะ
<chuckles> ครับ
แล้วสับปะรดในประเทศไทยคนที่ปลูกจริงๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ
อืม
แล้วคนที่เข้าใจสับปะรดจริงๆต้องการที่จะทำเพื่อค้าขายจริงๆก็ยังมีน้อยอยู่อะค่ะ
อืม อืม ครับ
ใช่
แล้วสำหรับคุณโมครับการทำธุรกิจเกษตรของเราตอนเนี้ยจากระดับ10ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับไหนแล้วครับในความสำเร็จหรือว่าเป้าหมายที่เรากำลังจะเดินไปครับ
จริงๆความสำเร็จนะคะ ไม่ได้วัดกันว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนาะ
อืม
คือของโมอ่ะโมยึดแค่ว่าเราทำแล้วทำไปเรื่อยๆค่ะ ความตั้งใจของโมคืออยากให้สับปะรดพันธุ์นี้เป็นที่รู้จัก
อืม
ในบ้านเราแค่นั้นเอง เพราะว่า
อืม
พันธุ์นี้มันมีความอร่อย แล้วก็เรามีทางเลือกค่ะ เมื่อสับปะรดที่ทานแล้วไม่กัดลิ้นปอกง่ายอย่างเงี้ยไม่ต้องแช่น้ำเกลือ
อืม
เรามีทางเลือกเราก็อยากนำเสนอสิ่งนี้ให้พี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยได้รู้ว่ายังมีสับปะรดพันธุ์นี้ที่ไม่กัดลิ้นคือคุณทานผลสดแล้วคุณแฮปปี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็นับว่าเป็นประสบผลสำเร็จและ
อืม
อันนี้สำหรับโมนะคะ
ครับโอเคดีมากเลยครับก็เป็นไอเดียที่น่าลองไปปรับใช้เป็นไอเดียสำหรับทุกคนที่กำลังสนใจการทำการเกษตรตอนนี้ก็วันนี้ขอบคุณคุณโมมากครับที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ไอเดียการทำธุรกิจก็เปิดโลกการปลูกสับปะรดของผมไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ครับผมก็ถึงยังไงก็ฝากติดตามคุณโมแล้วก็อย่าลืมติดตามเกษตรสัญจรด้วยครับวันนี้สวัสดีครับคุณโมครับ สวัสดีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการทำธุรกิจแบบคุณโมนะครับก็คือการทำสวนสับปะรดส่งออกนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือมีในประเทศด้วยนะครับถ้าใครอยากลองใครอยากจะอุดหนุนหรือว่าใครจะติดต่อนะครับขอซื้อต้นพันธุ์นะครับก็สามารถติดต่อพี่โมได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะครับวันนี้เกษตรสัญจรขอบคุณมากที่ทุกคนติดตามจนถึงตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปไอเดียการทำเกษตรจากเหล่าเกษตรกรตัวจริงแบบนี้จากเกษตรสัญจรครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ คลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลย สามารถกดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ